I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking eyeball.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ หาเงินเข้าคลังเซอร์จิมผุดไอเดียเปลี่ยนประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีแมนยูล่าสุดนะครับสโมสร Manchester United อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์รอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีนะครับหลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟได้มีไอเดียหาเงินก้อนโตเข้าสู่คลังของสโมสร โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาที่จะขายสิทธิ์ซื้อสนามโอลด์แทฟฟอร์ดให้กับสปอนเซอร์ตามรายงานจากสื่ออังกฤษนะครับเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา โดยไอเดียดังกล่าวนะครับมาจากความคิดของเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีแห่งเกาะอังกฤษเจ้าของบริษัทเอนิออสนะครับและเจ้าของร่วมปีศาจแดงซึ่งเซอร์จิมได้รับไฟเขียวจากตระกูลเกลเซอร์ให้ดูแลทั้งเรื่องการบริหารสโมสรและซื้อขายนักเตะโดยเซอร์จิมหวังที่จะหารายได้ก้อนโตเข้าคลังสโมสรนะครับและการขายสิทธิ์ชื่อสนามโอลด์แทฟฟอร์ดให้กับสปอนเซอร์น่าจะทำเงินได้หลากหลายสิบล้านปอนด์นะครับพร้อมๆกับปรับปรุงสนามไปด้วยขณะเดียวกันอีกข้อเสนอหนึ่งก็คือโอลด์แทฟฟอร์ดจะยังคงรักษาชื่อทางประวัติศาสตร์ไว้ต่อไปแต่มีแบรนด์เป็นพันธมิตรที่เกี่ยวข้องคล้ายกับข้อตกลงของสนามเวมบลีย์กับสปอนเซอร์สำหรับโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นรังเหย้าของปีศาจแดงมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ และในเวลานี้มีจำนวนความจุที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ ที่นั่งถือว่าเป็นสนามฟุตบอลที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองในประเทศอังกฤษโดยเป็นรองแค่สนามเวมบลีย์เท่านั้นนอกจากนี้เซอร์จิมยังมีไอเดียสร้างสนามแห่งใหม่ให้เปรียบได้กับสนามเวมบลีย์แห่งภาคเหนือของประเทศด้วยโดยในเวลานี้ได้มีการพูดคุยกับ Bank of America นะครับเกี่ยวกับการหาเงินทุนสำหรับโครงการมูลค่าหลายพันล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อประเด็นดังกล่าวนะครับสำหรับช่วงเวลาซื้อนักเตะใหม่ของทีมปีศาจแดงในเวลานี้แม้ว่าตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์จะเปิดมาได้เกือบสองสัปดาห์แล้วนะครับก็ยังไม่มีผู้เล่นขาเข้ารายแรกเข้ามาเสริมทัพถ้าหากจะเปรียบเทียบก็ต่างจากเชลซีคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกนะครับที่สโมสรสิงห์บลูสามารถคว้านักเตะไปร่วมทีมได้แล้ว สามถึงสี่ คนเลยทีเดียวซึ่งล่าสุดนะครับจากข้อมูลของ The Athletic สื่อเจ้าดังได้ยืนยันว่าการเดินดีลนักเตะใหม่ของหลายทีมในพรีเมียร์ลีกในเวลานี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับหรือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปโดยเฉพาะดีลใหญ่ๆเนื่องด้วยในเวลานี้ทุกทีมต้องส่งงบรายรับรายจ่ายตามกฎ พี เอส อาร์ ให้กับพรีเมียร์ลีกก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เพื่อแจกแจงบัญชีและต้องพยายามทำให้ตัวเลขสมดุลมากที่สุดยกตัวอย่างเช่นเอเวอร์ตันนะครับที่มีความจำเป็นต้องขายนักเตะก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับเนื่องจากพวกเขาสุ่มเสี่ยงทำผิดกฎการเงิน พี เอส อาร์ โดยวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นการครบรอบ สาม ปีที่ตามกฎจะขาดทุนได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ในรอบรวม สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา และเมื่อเข้าสู่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับทุกทีมจะเริ่มนับรอบสามปีใหม่นะครับทำให้ในเวลานี้หลายทีมเลือกที่จะพยายามปล่อยนักเตะฝั่งขาออกในช่วงนี้ก่อนซึ่งทีมปีศาจแดงเองก็กำลังพยายามผลักดันดิวขาออกนะครับไม่ว่าจะเป็นเจดอนซานโช คาเซมิโล อารอนวันบิซากาและรวมไปถึงเมสันกรีนวูดนะครับแต่ก็ดูเหมือนจะขายยากขายเย็นเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากบรรดาแข้งปีศาจแดงล้วนแล้วแต่มีค่าเหนื่อยที่สูงเกินไปแต่ก็ไม่ต่อสัญญากับนักเตะสองรายนะครับที่รับค่าเหนื่อยสูงอย่างราฟาเอลวารานและอองโตนี่มักซิยาลออกจากทีมไปแล้วเพื่อทำให้บัญชีสวยงามเพื่อไม่ให้ผิดกฎการเงินโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเกมอุ่นเครื่องนัดแรกที่จะพบกับโลเซมบอกในวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้และเชื่อว่าอินีออสกำลังเร่งดีลใหม่นะครับที่ราคาสมเหตุสมผลเพื่อให้เอริกเทนฮากได้นักเตะอย่างน้อยสองคนเข้ามาซ้อมกับเพื่อนๆนะครับในช่วงปรีซีซั่นที่จะออกทัวร์ในสหรัฐอเมริกาโดยรายงานได้ระบุว่าเมสันกรีนวูดมีสิทธิ์ลุ้น return กับทีมเช่นเดียวกันนะครับหากนักเตะยังขายไม่ออกภายในเดือนนี้โดยรายงานจากเดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีนะครับได้ออกมารายงานว่าเอริกเทนฮากกุนซือของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้เทนฮากได้วางแผนเตรียมต้อนรับเมสันกรีนวูดกลับมาฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นหากสุดท้ายแล้วทีมปีศาจแดงขายเมสันกรีนวูดไม่สำเร็จภายใน สิบสี่ วันข้างหน้านี้โดยรายงานได้ระบุว่าเมสันกรีนวูดจะมีชื่อในการทัวร์ปรีซีซั่นกับทีมที่สหรัฐอเมริกานะครับเพื่อให้ทีมงานสตาฟของสโมสรเช็คฟอร์มนะครับและรูปแบบการเล่นของเมสันกรีนวูดว่านักเตะจะได้ไปต่อกับทีมหรือไม่ซึ่งถ้าเมสันกรีนวูดยังคงอยู่ภายใต้สัญญานะครับไม้เขียวก็จะมีสิทธิ์รายงานตัวกลับมาสำหรับการฝึกซ้อมก่อนฤดูกาลกับทีมที่เหลือนะครับครบกำหนดกลับมาฝึกซ้อมในวันที่ แปด กรกฎาคมนี้ซึ่งรายงานได้ระบุเพิ่มเติมว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของอินีออสสปอร์ตชาญฉลาดเป็นอย่างมากนะครับในการดำเนินธุรกิจซื้อขายเมื่อพวกเขาเตรียมเรียกเมสันกรีนวูดเข้ามาต่อสัญญาใหม่ระยะยาวเพื่อเพิ่มมูลค่าในตัวเองจากนั้นก็จะสามารถประเมินค่าตัวสูงๆนะครับกรณีที่มีความสนใจจากหลายทีมในยุโรปในเวลานี้โดยสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการปัดข้อเสนอและยังไม่โอเคนะครับหลังจากพวกเขาได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากลาซิโอซึ่งติดต่อขอซื้อเมสันกรีนวูดนะครับและทัพปีศาจแดงจะไม่เร่งรีบในการขายกองหน้ารายนี้อย่างแน่นอนนะครับหากพวกเขาไม่ได้ราคาตามที่ต้องการก็ขอให้ขายไม่ได้นะครับสำหรับเมสันกรีนวูดเพราะนักเตะจะได้อยู่กับทีมต่อไปนะครับแอดมินว่าซึ่งถ้าหากนักเตะได้ไปทัวร์ปรีซีซั่นกับทีมที่สหรัฐอเมริกาและมีโอกาสได้ลงวาดลวดลายนะครับส่วนตัวแอดมินมองว่าก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันนะครับที่นักเตะจะได้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร ควรให้เมสันกรีนวูดอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ หรือว่าควรขายเพื่อนำเงินเข้ามาเสริมแข้งใหม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินคิดว่าเอริกเทนฮากก็ดูเหมือนว่าอยากให้นักเตะอยู่ต่อกับทีมนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูเปิดเกมลุกหนักขึ้นเข้าหาตัวแทนเซิร์กซีมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความจริงจังนะครับและในเวลานี้กำลังเพิ่มความเข้มข้นในการหารือกับเคียจูรับเซียเอเจนต์ส่วนตัวของโยชัวเซิร์กซีกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในเวลานี้ล่าสุดนะครับกัตโชเมคาโตสื่อชื่อดังของอิตาลีได้ออกมารายงานว่าในเวลานี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังหาทางเอาชนะเอซีมิลานในการแย่งตัวเซิร์กซีด้วยการติดต่ออย่างใกล้ชิดกับชูรับเสียงในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยสโมสรดังจากพรีเมียร์ลีกได้พยายามตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางกองหน้าชาวดัตช์ให้ได้แม้เวลานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังไม่ได้ติดต่อไปทางโบโลญญาสโมสรต้นสังกัดของเซิร์กซีเลยแต่ดูเหมือนไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับเพราะปีศาจแดงพร้อมจ่าย สี่สิบ ล้านยูโรตามค่าฉีกสัญญาที่ระบุเอาไว้ถึงกระนั้นการดำเนินการใดๆต่อจากนี้ก็จะต้องรอให้เซิร์กซีสิ้นสุดภารกิจในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เสียก่อนแม้เดิมทีคาดการว่าการย้ายทีมจะลุล่วงโดยเร็วนะครับแต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้นะครับเมื่อโรนันคูมันเทรนเนอร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เรียกตัวนักเตะไปเสริมทัพเพิ่มที่ประเทศเยอรมันโดยก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าเอซีมิลานได้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับเซิร์กซีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ต้องมาสะดุดตรงที่ค่านายหน้าของชูรับเสียงนะครับที่ตั้งเอาไว้สูงถึง สิบห้า ล้านยูโรนะครับซึ่งสโมสรไม่เต็มใจจ่ายทำให้ต้องเจรจาเพื่อหาข้อตกลงร่วมกันต่อไปแต่ล่าสุดนะครับทางด้านเบนจาคอบนักข่าวชื่อดังได้ออกมารายงานว่าเอเย่นของโยชัวเซิร์กซีได้ขอค่ากินเปล่าจำนวน แปด ล้านยูโรนะครับจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนอกเหนือจากค่าฉีกสัญญา สี่สิบ ล้านยูโรซึ่งจะเป็นราคาที่ถูกกว่าที่ขอจากเอซีมิลานนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแฟนผีเฮลั่นต้นสังกัดพร้อมปล่อยแข้งเป้าหมายย้ายซบแมนยูล่าสุดนะครับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนฟราวิซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังได้ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการติดต่อไปยังปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการขอซื้อตัวมานูเอลอูกาเต้มิดฟิลด์ตัวรับชาวอุรุกวัยเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยรายงานได้ระบุว่าฮาร์ดแมนเลือดจอมโหดนะครับมีโอกาสย้ายออกจากเปแอสเชในช่วงตลาดนักเตะรอบนี้เนื่องจากต้นสังกัดดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสพร้อมพิจารณาปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมแบบถาวรเช่นเดียวกันหากพวกเขาได้รับข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อเข้ามาทั้งนี้นะครับโรมาโน่ได้รายงานทิ้งท้ายว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเปแอสเชไม่ได้เจรจากันในดีลของอูกาเต้เท่านั้นแต่ทั้งสองฝ่ายนั้นกำลังพูดถึงผู้เล่นคนอื่นด้วย ซึ่งโรมาโนยืนยันว่าทั้งสองสโมสรมีความสัมพันธ์ต่อกันอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยม ซึ่งนักข่าวอีกคนอย่างเบนจาคอบนะครับได้ระบุว่าข้อเสนอในชั้นการเจรจาอย่างไม่เป็นทางการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอซื้อมานูเอล อูกาเต้จะอยู่เพียง สามสิบ ล้านยูโรเท่านั้น และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
I got a bottle of Patron.